ที่นี่ก็ห่างจากตัวเมืองอีกประมาณ แปดสถานีรถบัสนะคะ โอ้ย มอไซค์เท่ อืม อืม นี่เราจะไปกินเดอะวาล นี่ เมื่อกี้เราตอนเมื่อคืนเรามานี้ รถบัสสายหนึ่งศูนย์ห้า แปดสถานี แล้วเราก็ลงที่โรงแรมบาเลน อันนี้เราก็เดินตาม คุณสามีนะคะ เดินตามผู้ใหญ่นะคะ อย่าเถียงเลยค่ะ เดี๋ยวเขานำเราไปเองให้อยู่เฉยๆ ดูสวยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย กินกับนอนเดินอย่างเดียว ฮะ ได้แล้ว ถ้าโรงแรมบาเลนเต็มก็มาโรงแรมนี้ได้นะคะ สวยอยู่ค่ะ คุยคนที่พี่ไปคุยด้วย เขามาจากอังกฤษ แล้วเขาก็ถามเราว่า สถานีรถไฟไปทางไหน เราก็บอกว่าเรากำลังจะไปอยู่ ว้าว ดอกกุหลาบ โอ้ beautiful ดูบ้านหลังนี้สิ สีชมพูก็มีสีส้ม สีแดง ว้าว คุณป้าอยู่ด้วย โอ้ย สวย โอ้ ตรงนั้นดอกสีเหลือง สงสัยจะ อยู่ต่ออีกหนึ่งอาทิตย์แล้วล่ะ รู้สึกว่า <laughs> สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ โอ้ย สวย <laughs> เด็กมันเล่นกัน มันหยอกล้อกัน มันก็ผลักกัน <laughs> โอ้ย ดอกกุหลาบสวยมาก ก็โรงแรมเหมือนกัน โอ้ย ดอกอะไรเนี่ยสวย ต้นอะไร
คล้ายๆ ลูกอะไรนะ
ต้นอะไร ไม่รู้
พับหรือลูกคุณนะลูกสีเหลืองๆอะ ที่เรามา
เมื่อกี้เจอวัวจำไม่ได้แล้วตอนมาอยู่ตรงไหนไม่รู้วัวตัวใหญ่มาก ทุกที่มีน้ำพุหมดเลย เราพักที่นี่ โรงแรมบาเลนโฮเทลหรือ Hotel บาเลน ที่อินเทอร์ลาเกน วันนี้เราจะไปกินเดอะวาวกัน เราพักที่ แถวนี้ โรงแรมบาเลนอยู่ข้างใน อยู่ในหมู่บ้านกลางภูเขา นี่คือเครื่องหั่นเนยนะคะ โรงแรมสวยมาก โอสวิตเลยค่ะ โอสวิตโฮเทลเลย มีแค่ส่วนเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงข้างหน้าที่เป็นอาหาร ที่นี่คือโรงแรมบาเรนนะคะ เป็นโรงแรมเก่าแก่มาก อ่ามันเกินหนึ่งร้อยปีอะค่ะ เดี๋ยวจะไปดูให้อีกทีนึง อันนี้ไม่รู้ตู้อะไร นี่นะคะ โฮเทลบาเรน แก่มาก เก่าแก่มากๆ นี่ โอ้ สมัยก่อนเป็นแบบนี้นะ อืม โรงแรมเก่าจริงๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อินเทอร์ลาเกนนะคะ อืม ข้างบนออกแบบสวยมาก ดูภายนอก ดูภายนอกมันไม่ค่อยอะ ไม่ไม่ปรับปรุงไม่สวยขนาดนี้ เหมือนโรงแรมเก่า แต่พอมาอยู่ข้างในแล้ว ว้าวเลยนะ อืม เก่ามาก เนี่ย